เอาบุญมาฝากทุกท่านนะครับ
ครั้งนั้นฉันมีเธอที่เป็นคนส
วันนี้ออกเดินทางออกจากวัดเรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้ปู่ท่านอยู่องค์เดียว เพราะว่าพระ ตุ๋ยท่านไปเยี่ยมคุณยายอายุ 92 ปีที่บ้านกลางนะครับ ก็มีตาดอนที่เป็นนายช่างจนประธานกำลังจัด เครื่องสังฆทานเพื่อที่จะทำพิธี ขอขมากรรมและก็ให้ญาติโยมที่มาเมื่อวานพรุ่งนี้เช้าได้เช่าบูชา เตรียมเอาเงินมาช่วยเป็นค่าน้ำค่าไฟอะไรประมาณนี้เพราะว่าของสังฆทานต่างๆที่ญาติโยมมาถวายค่อนข้างจะเยอะและก็ใกล้จะหมดอายุก็เลยปู่ท่านบอกว่า ให้แบ่งจัดสรรปันส่วนแล้วก็เอามาให้ญาติโยม ได้ใช้เช่าบูชาไปใช้ ที่เราเห็นกองไม้คือเป็นไม้เก่านะครับเป็นไม้แคน ไม้แคนนี้เป็นไม้ คนนครพนมถ้ารู้จักร้านอาหารเช้าที่ริมโขงตรงลานพญานาค จะมีบ้านหลังเก่าๆนะครับตั้งแต่สมัยนู้น น่าจะเกือบ 70-80 ปีแล้วพี่น้องนะครับเจ้าของทายาทเพิ่น ตั้งจิตอธิษฐานที่จะอุทิศกุศลให้กับโยมพ่อโยมแม่คุณตาคุณยายคุณทวด เอามาสร้างเป็นกุฏินะครับอนุโมทนาบุญด้วยนะผู้ได้ขนลุกนะครับ เป็นไม้ที่เก่ามากนะครับไม้เกือบ100 กว่าปีไม้แคนนะครับยังไม่หมดนะครับ เมื่อวานก็เริ่มเพิ่งมาขนได้เที่ยวหนึ่งแล้วรถ6 ล้อขน เจ้าของที่เพื่อจะให้ บิ๊กซีจะทำบิ๊กซีสาขาใหม่นครพนมเป็นบิ๊กซีมินิเปิด 24 ชั่วโมงนะครับเป็น ญาติของช่างต๋อม ในช่างแขวงการทางหลายท่านอาจจะงงว่า มีแต่ช่าง มีสมบัติเป็นข้าราชการบำนาญ ที่ดินที่ตัวนี้ก็คือเป็นช่างต๋อม ทายาทเวชกูนุสรณ์ในการอุทิศให้กับโยมพ่อโยมแม่และในช่างดอนก็คือในช่างชนประทานซึ่งท่านได้ปรวาตนไปเป็น โยมโบถาที่วัดแต่ท่านก็ไปกลับนะครับท่านมาซื้อที่บ้านซื้อที่ซื้อสวนแถวนี้แหละนะครับเนื่องจากว่าภรรยาของ ช่างดอนท่านเสียชีวิตท่านก็เลย ตั้งอุทิศจิตใจที่จะมาบำเพ็ญพุทธศาสนานะครับก็เลยมาเป็นโยมโบถาที่วัด ก็สาธุสาธุแล้วกันนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ป้าอิ๋วลาครึ่งวันเด้อตอนเช้าเด้อ ท่านพรุ่งนี้พอนั้นท่านบอลนรงค์ท่านก็มาวันนี้ท่านก็มาท่านก็ถามอิ๋วอยู่ครับ โอเคนะครับเช้านี้ก็บ้านคำเกิ้มก็ยังอากาศก็ดีเหมือนเดิมเป็นป่าไม้เป็นบ้านสวนนะครับบ้านสวน ก็ มันไม่รู้ว่าตอนนี้คำเกิ้มนอกคำเกิ้มในหรือเปล่าเพราะเป็นคำเกิ้มในผมยังไม่เคยไปนะครับอันนี้เป็นคำเกิ้มนอก ติดกับถนนอาสามารถ หลังเส้นทางกับวิทยาลัยการกีฬานะครับ จะทะลุได้สองทางนะครับ ทางที่เราจะไปคือทางเกิมคำเกิ้มหลังโบสถ์ดับเบิลเชสนะครับ หลังดังคริสคามันคาทอลิกคริสศาสนาคริสคาทอลิกนะครับ ก็ยังไงก็เดี๋ยวเขาว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้ก็โมทนาบุญด้วยกันเด้อมีความสุขเด้ออยู่เด้อบุญฝ่าเด้อจะได้อย่างการให้เทวดาประจำตัวท่านอธิษฐานอนุโมทนาบุญด้วยค่ะเรือตะกุปกพวกในก็ให้ท่านอธิษฐานเอาเด้อสาธุผมเป็นเพียงสะพานบุญนะครับ เดี๋ยวเช้านี้เราจะแวะไปที่ โลตัสนะฮะไปช้อปปิ้งไปดูนู่นดูนี่ก่อนนะครับ ตามภาษา นะตามภาษาคนว่างงานเหมือนกับว่าเคยทำงานมาเยอะแล้วตลอดทั้งชีวิตแล้วนะครับ ก็บั้นปลายชีวิตก็ใช้แบบความสุข สมองมันจะไม่มีอัลไซเมอร์นะครับ การท่องเที่ยวช่วยทำให้จิตใจเบิกบาน การเดินทางทำให้มีชีวิตมีชีวิตชีวา มีความฝันมีความหวังและก็อย่าท้อนะครับ ทีมงานตื่นหรือยังนอ ปูเป้พี่ปิ๊กกับนครเนาะเป้ไอ้ปังกับจี้ตื่นหรือยังลูก เรียนหนังสือเด้อเอา เดี๋ยวค่อยเจอกันลูกโอเคนะครับ